ตอนนี้เราก็จะกินมื้อเช้ากันแล้วนะครับก็มาดูว่ามื้อเช้ามีอะไรกินบ้างนะครับ
พริกป่นมะนาวบีบน้ำปลา
ว่าจะอร่อยขนาดไหน ตอนนี้หิวมากแล้ว ลิลินไม่กินข้าวเหรอไปไหนอะ ลิลิน นานมาแล้วจุอ่อน ไปเรากินข้าวกัน นี่ ทำพริกใส่ต้มไก่นะครับ ลิลินไปไหนวะ
ทำไมกระเบื้อง โครงลูกใหญ่หายหัวไปไหน
อุ้ย ตัวอะไรก่อนหลังอะ นี่เบ๊บ้านิลินอยู่นี่ นิลินกินบ้างต้มไก่ นี่ครับมื้อเช้าปลาดุกทอดกรอบผัดทอดซีอิ๊วขาวนะครับคลุกซีอิ๊วขาวแล้วก็ทอด นี่ไก่บ้านต้มนะครับ แล้วก็ไก่ย่าง มื้อเช้าเบาๆแค่นี้นะครับ
นี่สเลนนี่กินน้ำพริกปลาทอดไปแล้วเนี่ยถ้าอมใหม่ๆทอดชุบไข่ก็
สาวน้อยกินอะไร
ดูเรื่องมันจะกินข้าวเปล่านะเหรอ
สาวน้อยงอนดูสาวน้อยงอนอยู่นะครับ
งอนงอนอะไรอ่ะ
สาวน้อยงอนนะครับ
งอนเอาอะไรก็มานิลิน
กินหน้าก้ม ตาก้มตากินเลยนะครับใช้มือกินต่างหากดูเลยกินข้าวเปล่าไม่ยอมกิน
ข้าวเปล่า
ปลาด้วย
ไก่ ต้ม
แม่ค้าสั่งมะนาวไว้จะเข้ามาเอานะครับ นี่ครับมามะนาวไปแล้ว
8 โล